ห้าสิบสอง วินาที โอ้โหในคลิปนี้ผมสอนจัดทีมที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดในการลง Swarm Event หนึ่งตาใช้เวลาในการจบไม่ถึงนาทีเท่านั้น จะเป็นยังไง ไปดูสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเกม Roblox map ต่างๆ ต้องนี่เลย Nemo Shop มี map มากมายให้เลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็น Anime Ranger X Anime Vanguard Arise Crossover Blox Fruits บริการรวดเร็ว สะดวก ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีสินค้าแบบอื่นอีกเพียบ หากสนใจกดเข้าลิงก์ใต้ description ได้เลย โอเคผมก็ในคลิปนี้นะครับหลักๆเลยก็คือการจัดทีมที่ดีที่สุดในการลง Swarm Event ตรงนี้นั่นเองนะครับผม อ่า ซึ่งผมได้ไปเจอสูตรใหม่มานะครับผม แล้วก็หลังจากที่มีการ buff ตัวละคร Solo Leveling ด้วยนะครับผม ก็คือเบรุและซอนจินวูนั่นเองนะครับผม อ่า ซึ่งซอนจินวูเนี่ยที่เขา buff มาเนี่ยครับจริงมันก็ไม่เชิง buff เขาเท่าไหร่นะครับ ไอ้ skill อะไรเขาเนี่ยก็คือการที่เขาสร้างร่างเงาขึ้นมา หนึ่ง ตัวเนี่ยจะทำให้ Attack Cooldown เขาเนี่ยลดลง แต่ว่าระยะเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าแลกกันไปนะครับได้ระยะเพิ่มขึ้นมาแต่ว่า Attack Cooldown เนี่ยลดลงนั่นเองนะครับ และเบลูเนี่ย skill ที่ดีที่สุดของเขาเลยก็คือ passive ที่สามเนี่ยผมก็คือ Self Sufficient นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีตัวละครเพื่อนร่วมทีมเนี่ยตายในระยะของเจ้าตัว King Ant ตัวนี้นะครับผม เจ้าตัวนี้เนี่ยจะกลืนกินตัวนั้นนะครับ และ buff stat ตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นอกจากนั้นยัง buff stat ให้เพื่อนร่วมทีมในระยะอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งกลายเป็นว่าตัวเบลูเนี่ยเป็นตัวที่ buff ได้นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เรามีตัว buff ถึง สี่ ตัวนะครับในทีมก็คือ Skeleton Knight King Ant กีฟีดและ Omega Dragon Lord ซึ่งบอกได้เลยว่าทีมนี้เนี่ยจบไม่ถึง หนึ่ง นาทีแบบการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แทบทุกตาผมกล้ารับประกันสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ถึงนาทีแน่นอนนะครับผม ทีมนี้นะ โอเคครับผมก็ซึ่งทีมทั้งหมดเนี่ยอ่าเดี๋ยวมาแนะนำทุกตัวในทีมก่อนแล้วกันนะครับอ่าหนึ่งเลยก็คือ Skeleton Knight นะครับ อันนี้เอามา buff damage นะครับ ต่อไปโบลอสนะครับ อันนี้เป็นตัว damage รองนะครับ และตัวที่สาม Shadow Monarch หรือซองจินวูเนี่ยเป็นตัว damage หลักนะครับ ไม่มีไม่ได้เลยเพราะว่าทีมที่ดีที่สุดเนี่ยต้องทีมนี้เท่านั้นนะครับผม โอเค แล้วก็เบลูนะครับ อันนี้ก็ต้องมีเป็นตัว buff เช่นกัน ต่อไปก็กีฟีดต้องมีนะครับตัว buff และสุดท้าย Omega Dragon Lord ตัว buff นะครับผม ซึ่งเทรนเนี่ยซัวเอ็นหมดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่เกียร์หน่อยละกันนะครับว่าผมใส่เกียร์อะไรไปบ้าง เพื่อที่จะให้มันเนี่ยจบไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับผมไปเราดูที่ Skeleton Knight นะครับ เกียร์เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ก็จะใช้โซเป็นเงินนะครับผมเพื่อที่จะลดราคาเขานะครับ ซึ่งโซถ้าไม่มีโซเงินเนี่ยจริงก็ใส่เป็นโซอื่นก็ได้นะครับ ที่มันไม่ได้เพิ่มราคานะโอเค เกียร์ของโบลอยก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นเกียร์ปกตินี่แหละ เป็นเกียร์ summer นะครับ แล้วก็มี Blacklight River ตรงนี้ด้วย แล้วก็ใช้โซนี้เท่านั้นนะครับ ย้ำว่าเท่านั้นเลยนะครับ เพราะว่าโซนี้เนี่ยจะทำให้ ability cooldown ของโบลอนเนี่ยลดลงไปแบบครึ่งต่อครึ่งอ่ะเดี๋ยวผมลองถอดให้ดูนะครับ ตอนนี้ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เอ้ย สองจุดหนึ่ง วินะครับ เดี๋ยวเราลองถอดให้ดูปั๊บ ห้าจุดหนึ่ง วิมันขึ้นมาแทบ สอง เท่ากว่าเลยนะครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นขาดไม่ได้นะครับ Soul of Pure Agony นะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่า soul นี้สามารถใส่ได้ สามารถใส่ได้หลายอันด้วยนะ โคตรดีนะครับผม เดี๋ยวผมต่อไปเป็นซองจินวู อันนี้ soul ใช้เหมือนกันเลย แล้วก็เกียร์เนี่ยเหมือนกันเช่นกันนะครับผมบอกเลยว่า soul นี้เนี่ยโคตรดีนะครับผมทำให้ immune ต่อการแช่แข็งและการ stun อีกนะครับ แถมยังมีโล่เพิ่มขึ้นมาตอนที่เราเลือดน้อยอีก โคตรดีเลยนะครับ ทำให้ ability cooldown เขาเนี่ยเหลือที่ สี่จุดสาม วิเท่านั้น และเวลาอัปเกรดเนี่ยเหลือ ศูนย์จุดแปด วิ โคตรโกง ability damage ตีเป็นอียูริจีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูที่ King Ant กันบ้างนะครับ โอเค King Ant เนี่ยผมจะใส่เป็นเกียร์หลบให้หมดเลยนะครับผม แล้วก็มี The Soul of Steel Ball soul เนี้ยไม่ได้จำเป็นนะครับผมสามารถใช้อันอื่นก็ได้นะ แต่ว่าผมใช้นี้เพราะว่ามัน support ทีมได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะ stun ศัตรูนั่นเองนะครับ และต่อไปนะผมกีฟิตอันนี้ไม่ไม่ได้ล็อกเกียร์เลยนะ ใช้อะไรก็ได้เลยนะครับสำหรับเกียร์ของเจ้าตัวกีฟิตนะ ซึ่ง soul เนี่ยผมจะใส่เป็น The Soul of Greed เพื่อที่จะได้ของเยอะขึ้นนั่นเองนะครับอ่าเกียร์ก็แล้วแต่เลยนะครับใส่อะไรก็ได้ เพราะว่าตัวมันเนี่ยไม่ได้มีผลอยู่แล้วเราเอาแค่ passive ที่ buff ของเขานะครับแล้วต่อไปนะครับตัวสุดท้ายโอเมก้าดราก้อนลอร์ดนะครับมาเกียร์ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมจะคล้ายๆกันหมดเลยนะ ทุกตัวนะครับและ soul ผมเนี่ยจะใส่เป็น The Soul of Infinite List ซึ่งก็จะทำให้ราคาของเจ้าตัวนี้ลดลง แถมยังทำให้ generate เย็นได้ไวขึ้นอีกนั่นเองนะครับผมประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ curse กันบ้างละกันนะครับ อันนี้เป็นอีกปัจจัยสำคัญในการลงไวนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับเดี๋ยวตัวแรก Skeleton Knight อันนี้เน้นระยะนะครับผมที่เหลือก็อะไรก็ได้นะครับโบลอสเน้น ability cooldown นะครับลดลงที่เหลืออะไรก็ได้เหมือนกันซองจินวูเน้น ability cooldown ลดลงที่เหลืออะไรก็ได้นะครับ King Ant อันนี้จริงๆก็เอาเป็นระยะน่าจะดีกว่า แต่ว่าผมลด cooldown ไปก็ได้เช่นกันนะครับกีพิษเน้นระยะนะครับผมและโอเมก้าแล้วก็หลอดอันนี้ก็เน้นระยะเหมือนกัน แล้วก็เน้นตีไวด้วยนะครับ แนะนำว่ามี สองอันเนี่ยจะดีมากๆนะ ซึ่งทำไมถึงต้องใช้ระยะหลายตัวจังเลย นั่นหมายความว่าตัว buff เนี่ยมันควรที่จะมีระยะสูงนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะได้ทำการ buff ได้ครอบคลุมมากๆเลยนะ นั่นเองนะครับผมประมาณนั้น ก็การ evolve tier เนี่ย ตัวที่เป็น hyper เนี่ยก็ hyper ไปหมดเลยอ่ะทีมนี้เนี่ยโซวาเอ็นหมดเลย ใช้ hyper ไปให้หมดเลยก็ได้นะครับผมโอเค แล้วก็ทุกตัวเนี่ยจะต้อง limit break level ร้อยให้หมดนะครับ แล้วก็ stat เนี่ยจะต้องเป็น O บวกทุกตัวนะครับ เพื่อที่จะให้มันลงได้ไวมากๆ โอเคผมก็เราจัดทีมอะไรเสร็จไปเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับว่ามันจะได้ต่ำกว่าหนึ่งนาทีจริงๆไหม ซึ่งก็ต้องบอกตรงนี้เลยว่าจริงๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูให้ลองเล่นสักสามตาเลยนะครับ ซึ่งอาจจะมีโอกาสคลาดเคลื่อนนิดนึงแบบเหลื่อมหนึ่งนาทีนิดเดียวนะครับผม แต่ว่าทุกรอบเนี่ยที่ผมลงมาอ่ะผมลองมาสามรอบแล้วน้อยกว่าหนึ่งนาทีทุกรอบนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูแล้วกันแล้วกัน ผมจะลองอีกสักสามรอบนะครับ และผมเชื่อว่ามันน้อยกว่าหนึ่งนาทีแน่นอนนะครับทีมนี้นะ โอเคผมก็พอเราเข้ามาแล้วนะครับทีมที่เราตัวที่เราจะอัปเกรดเนี่ยก็จะเป็นโบลอสกับซองจินวูนั่นเองนะครับผมแค่สองตัวนี้เท่านั้นมาดูกันนะครับผมตาแรกเราไม่ต้องทำอะไรแล้วแค่ปล่อยอัปเกรดโบลอสกับซองจินวูมาดูกันนะครับว่าจะจบต่ำกว่าหนึ่งนาทีจริงหรือไม่ไป เฮ้ยตอนนี้บอสบอลมาแล้วมาเดี๋ยวดูว่าไวขนาดไหนนะครับไปไปไป เหมือนตานี้จะช้าลงนะครับเพราะว่าตัวละครเนี่ยตายแป๊บหนึ่งนะ ตาแรกก็เกินนาทีเลยเหรอเกินไหมเกินมาสี่วิโอ้โห ตานี้สวยสวยจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกสองตาเชื่อว่าอีกสองตาเนี่ยต่ำกว่าหนึ่งนาทีแน่นอนนะครับ คือที่ตาตะกี้เนี่ยเราเกินหนึ่งนาทีไปก็คือเพราะว่าเจ้าตัวเบลูเนี่ยตายนะครับแล้วก็เจ้าตัวซองจินวูเนี่ยก็ตายเหมือนกัน ซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยอยู่กับดวงนะครับแต่ถึงตัวพวกเขาจะตายเนี่ยก็จบภายในหนึ่งนาทีนิดๆเท่านั้นเองนะครับ ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวลองดูตานี้ไม่น่าพลาดเลยนะโอ้ยตอนนี้บอสบอลมาแล้วตายไหมไม่ตายเรานี้ไม่ตายอ้าวแต่เบลูตาย แต่ว่าซองจินวูไม่ตายผมว่าจบไวชัวร์เรียบร้อยเห็นไหมครับทุกคนห้าสิบสองวินาทีโอ้โหมีใครให้เร็วกว่านี้ไหม นะครับซึ่งที่ผมลองมาเนี่ยเร็วสุดที่ผมทำได้นะครับก็คือห้าสิบเอ็ดวินะ ซึ่งเร็วกว่าตะกี้ถึงหนึ่งวิเลยนะครับและบอกเลยว่าห้าสิบเอ็ดวิเนี่ยคิดว่าน่าจะสุดๆแล้วไหมหรือเปล่าเนี่ยครับผมอันนี้ก็ไม่รู้นะครับใครที่ได้เร็วกว่านี้เนี่ยลองคอมเมนต์ได้นะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่ามีแหละวันนี้คือที่สุดของที่สุดแหละห้าสิบเอ็ดวิเท่านั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูตานี้สักรอบขอแบบ สี่สิบเก้าวิอะไรประมาณนี้มีไหม มีโอกาสไหม ก็ลองดูนะครับต้องลุ้นด้วยนะครับว่าตอนโบลอสออกมาเนี่ยตัวเราจะตายไปกี่ตัวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีใครตายเลยเนี่ยต่ำกว่าหนึ่งนาทีแน่นอน เอ้า โอ้โหตัวบัฟตายสองตัวสวยครับผมตานี้ อ่ะเรารอดูแล้วกันว่าขนาดตัวบัฟตายไปสองตัวเนี่ยเราจะจบที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ เรียบร้อยครับผมห้าสิบเจ็ดวินาทีนี่คือตัวบัฟตายสองตัวนะ สองตัวนี่คือ Impact Team นะ กีฟีดกับโอเมก้าทั้งหลอดเนี่ยตัวบัฟแบบมาโหดเลยนะครับแต่ว่าก็ยังต่ำกว่าหนึ่งนาทีเห็นไหมครับผม ขนาดเราซวยตัวบัฟตายยังได้ต่ำกว่าหนึ่งนาทีเห็นไหมทีนี้เนี่ยผมว่าที่สุดแหละ นะครับหรือใครที่ คิดว่ามีทีมที่แบบมันมั่นคงและต่ำกว่านี้อีกเนี่ยลองแนะนำมาก็ได้นะเดี๋ยวเอาไปลองให้แล้วเอามาแชร์กันนะครับผม อ่ะลองดูอีกตาหนึ่งตาสุดท้ายละ แล้วเดี๋ยวเราปิดคลิปกันนะครับลองสรุปกันว่าสรุปแล้วเป็นยังไงโอ้โห รอบนี้ตัวบัฟตายสามตัวโอ้โหแต่มาดูกันว่าจะได้ต่ำกว่าหนึ่งนาทีเหมือนเดิมไหมนะครับรอดูเลยนะ เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมห้าสิบหกวินาทีเห็นไหมครับทุกคนมันแทบจะการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะต่ำกว่าหนึ่งนาทีเลยนะเห็นไหมผมให้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยที่เราจะต่ำกว่าหนึ่งนาทีนะครับผมประมาณนั้นโอเคผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมอุตส่าห์ไปหานั่งคิดสูตรมาขนาดนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ไว้ก่อนไว้ให้กันด้วยนะครับผมโอเคก็ใครที่สงสัยอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับผม ก็ตอนนี้ช่องเราเนี่ยมี Discord Community นะครับผมสามารถมาหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยหรือว่าสอบถามนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมใน Discord ได้เลยนะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมใครที่เวลาอัปเดตเนี่ยเรา มีตัวใหม่ไวมากๆเนี่ยก็เวลาอัปเดตนะครับสามารถทัก ดี เอ็ม ผมมาได้เลยนะบางทีเนี่ยผมอาจจะติดนู่นติดนี่นะครับยังไม่สามารถทำตัวละครมาได้ไวเท่าพวกคุณแล้วนะครับผมหรือเท่าน้องๆอะไรแล้วนะครับก็สามารถทักให้ผมไปเพื่อรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันได้เลยนะครับผมประมาณนั้นโอเคก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับผมไว้เจอกันบ๊ายบาย มามาท่อนเด็ด <coughs>
เฟียแล้วเรากระทบที่ริมหาดมือกระจิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันนั้นคิดว่าความรู้สึกนี่จริงเปล่าใช่ไหมจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักกูพิงหลับและตอนนี้พวกเอทำงานไม่ค่อยว่างนิด